อ่าสวัสดีครับ พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel นะ วันนี้จะพามาเล่นเกม ความท้าทายของการโกหกนะครับ มาลองเล่นนะ พี่ไม่เคยเล่นเลยครับ คืออะไร เราต้องทำยังไงไม่รู้ Choose your item สมมติเราเอาปากกา Choose your item อืม บาสเกตบอล ยังไง เฮ้ย เสียงอะไรวะ
Nope.
เสียงมีเสียงกระดิกกระดิกอ่ะ อิด ถูกว้ายเดาถูก เขาก็ตอบถูกใช่ไหม อ๋อ ต่างคนต่างถูก อ๋อ ต้องเดานะครับ อ้าว ถูกทั้งคู่ครับ สู้ใหม่ อ๋อ มีเสมอด้วย โอ้ แต่ของมันน้อยอ่ะ มันก็เดาง่ายอ่ะดิ น้ำมันเป็ดไหมล่ะ เฮ้ย เสียงเหมือนกัน เฮ้ย รองเท้าดิ
Nope.
ถ้าเหมือนกันขนาดเนี้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตอบเหมือนกันดิอ่ะ เฮ้ย เหมือนจริงๆ <laughs> บังเอิญมากเลยอ่ะ เสมออีกแล้ว สู้ต่อ อืม ดูสิใครจะแพ้ อืม มันยากไหมเนี่ย ของมันจำกัด มันต้องเยอะกว่านี้นะ พี่ว่า เป็ดอีกแล้ว เฮ้ย เป็ดจริงว่ะ <laughs> เป็ด เป็ด เรียบร้อย เฮ้ย พี่ชนะว่ายคนนู้นทายผิด <laughs> เล่นอีกป่ะ เล่นว่ะ เอามา เกมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ย เดี๋ยวพี่จะอธิบายนะ ก็คืออันนี้เลือกก่อนว่าเราจะหลอกอะไรเขานะ เดี๋ยวพี่ลองใช้สเต็ปเดิมนะ พี่เลือกเหยือกน้ำก่อน ก็อันนี้คือไว้ขึ้นบนหัวว่ามันคืออะไร พี่หลอกเขาว่าเป็นขวดน้ำนะ ขวดเขาหลอกว่าเป็นปากกา ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะ เฮ้ย มีเสียงเหรียญ อะไรวะ มีเสียงเหรียญ เหรียญนะเด เหรียญ ฝั่งนู้นยังไม่ตอบนะ พี่ชนะอีกแล้ว อ่า พี่ชนะ เดาของครับ เดาของนะ ลองไปเล่นกับคนอื่นบ้าง โต๊ะสำหรับเพื่อนเท่านั้นด้วย อ๋อ นี่ก็ได้ครับ แข่งกับเขา <laughs> อ๋อ เดี๋ยวพี่ทำเหมือนเดิมนะ <laughs> เอา เอาขวดโหลมา ฝั่งนู้นยังไม่เลือก แล้วก็หลอกว่าเป็นขวดน้ำ แล้วมันจะงงไง ใกล้เคียงไง ไม่รู้ว่าขวดน้ำหรือ หรือ หรือโหล คราวนู้นเขาบอกแปรงสีฟัน ลองเขย่า เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ เขาเขาบอกแปรงสีฟัน ใครจะเชื่อบ้าง เฮ้ย กดเปิดไอเทมไม่ได้อะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ยากว่ะ อันนี้พี่ไม่รู้เลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ หนังสือเหรอ แปรงจริงๆ โอ้ my god ทายผิดทั้งคู่ หายไปเลยไฟ โถ่เอ้ย อ่าไหนมาดูซิรางวัลนะครับ ได้ตังค์นะ เราเอาตังค์ไปทำอะไรไม่รู้ ลองหมุนอ่ะได้หมุนรอบหนึ่ง หมุน โอ้ ได้ตังค์เพิ่มครับ หมดแล้ว เอาตังค์ไปทำอะไรครับตอนนี้ ไอเทม ซื้อไอเทมเพิ่มไหม พี่ว่าไปซื้อไอเทมเพิ่มจริงไหม ที่มีตังค์อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ เจ็ดร้อย อ๋อ ลองเก็บเงินซื้อของเพิ่มครับ เอาไว้ได้จะได้หลอกเพิ่มนะว่าเรา อย่างตอนนี้พี่มีน้อยอ่ะ พี่ก็ต้องเอาอิฐไปก่อน อืม ใครยิ่งมีของเยอะก็ยิ่งได้เปรียบนะ อ๋อ ร้านค้ามีรีเซ็ตด้วย แสดงว่ามีของให้เราซื้อสะสมนะครับ ก็คือเราต้องเล่นเก็บเงินไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ซื้อของสะสมนะ ถ้าเรายิ่งมี เอ่อ มีของเยอะ อีกฝั่งก็จะเดายากขึ้นนะ พี่นั่งนี้รอก่อน เผื่อมีคนมา อ๋อ ต้องเล่นสะสมไปเรื่อยๆครับ อย่างตอนนี้พี่ได้ก้อนอิฐมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะลองเล่นก้อนอิฐ คนนี้มาเล่นกับเราไหม โอเค ของพี่อะยาก เมื่อกี้มีคนเมื่อกี้ก็ตอบผิด เดี๋ยวพี่จะลองอีกทีอะเหยือก เอ้ย ขวดโหลของพี่ หลอกว่าเป็นขวดน้ำ คนนั้นบอกเขาเป็นปิงปอง ลูกบาส ชัวร์เลย <laughs> เสียงแบบเนี้ย บาส เนี่ยพี่รู้คำตอบแล้ว อืม อื ขำ ขำอะไร ลูกบาสชัวร์ลูกบาสนี่ตอบเลย ฟังเสียงก็รู้แล้ว เฮ้ย เขาเก่งว่ะ เขาทายถูกด้วย เขาเก่งว่ะ เขาทายถูกด้วย สเต็ปนี้พี่ไม่รอดละ ต้องเปลี่ยน เอาไหม สู้ อยากได้แปรงสีฟันเหมือนคนนั้นน่ะ มันยากดี พี่ลองเอาเป็น นี่คือ เฮ้ย มันเขียนทูตบัตร แต่ทำไมเป็นรูปนาฬิกาวะ <laughs> งงไหม มันเขียนแปรงสีฟัน แต่มันเป็นรูปนาฬิกา เดี๋ยวลองกดดูว่าเป็นแปรงสีฟันไหมพี่เลือกปากกา เนี่ย แปรงสีฟันจริงด้วย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดาฝั่งนู้นไม่ออกเลยอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ พี่ไม่รู้เลยอะ ปิงปองกันนะ ลูกโป่ง ผิดทั้งคู่ อ้า ผิดทั้งคู่ ดูดิ มันแปรงสีฟัน แปรงสีฟันที่ไหนอะ แล้วเป็นรูปนาฬิกา เออ ทูตบัตร มันก็แปรงสีฟันเลย แต่เขาแบบ มันเป็นรูปนาฬิกา งง เออ คนเนี้ยมาเล่นดี เออ มา มาเล่นกัน มาเดาของกัน เดี๋ยวพี่ต้องลองเลือกอันอื่นๆบ้างแล้ว จะได้คุ้นเสียง ไม่งั้นพี่ก็ไม่รู้อ่ะ พี่เอาลองหนังสืออะ เราพยายามเลือกของที่มันคล้ายกันนะ เสียงมันจะได้คล้ายกัน อย่างในหนังสือเนี่ย พี่ลองเลือกรองเท้าแล้วกันอะ บอกเขาว่ารองเท้า คนนั้นบอกว่าปิงปอง เฮ้ย ไม่มีเสียง โอ้โห นี่โคตรง่ายเลย เสียงกระดาษ เฮ้ย ปิงปองจริง อันเนี้ย ชัวร์ ปิงปองจริง ชัวร์ ของพี่ง่ายมากเลยอะมีเสียงกระดาษ เอาปิงปองไปก่อน พี่ขอแทรกนิดนึงนะ โอเค ถูก อ้าวเขาทายเราผิดอ่ะ ขนาดมีเสียงกระดาษนะเนี่ย <laughs> เขาทายเราเป็นอะไรเนี่ย สู้ไหม อ้าวเขากดเร็วกว่าเรา อ้าว อืม อ้าวมีโต๊ะนี้สำหรับเพื่อนเท่านั้นด้วย อืม ทำไมต้องสำหรับเพื่อนเท่านั้นนะงง เอาละ เมื่อกี้พี่เลือก หนังสือนะเขาทายไม่ถูกเดี๋ยวพี่จะกลับไปใช้สเต็ปเดิม โหล กับ ขวดน้ำนะ โอ้เดี๋ยวเราควรหาอะไรที่มันเหมือนแก้ว อะไรเหมือนแก้ว มันก็ไม่มีแล้วอะเราขวดน้ำไปก่อน คนนู้นบอกบอลลูนลอง เฮ้ย ก็บอลลูนจริงว่ะ ที่ว่าบอลลูนจริงอะเสียง เนี่ยมีตึงดึง บอลลูนจริงบอลลูนจริง บอลลูนจริง ขำ <laughs> บอลลูนจริงนี่ เฮ้ยเขาทายของเราถูกว่ะ สเต็ปขวดน้ำพี่ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องเปลี่ยน เอาใหม่ มา เดี๋ยวพี่จะใช้สเต็ปแปรงสีฟัน ดูดิมันเป็นรูปนาฬิกางงไหม แปรงสีฟันกับปากกา เฮ้ยเพนเหมือนกันเว้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ปากกาจริงแน่ๆเลย เฮ้ยของเขาปากกาจริงเฮ้ยเขาไม่หลอกเลยว่ะ <laughs> เขาไม่หลอกเลยอะ เฮ้ยเขาไม่หลอกเลย ทำไมมาอย่างงี้ แล้วตัวเขาจะรู้ไหม อืมของเขาปากกา เขาทายพี่ถูกไหมอยากรู้ถ้าไฟหายแปลว่าผิด นั่นผิดเห็นนะ แปรงสีฟันมันยากมันเป็นรูปนาฬิกา <laughs> ถ้าใครแปลไม่ออกนี่เสร็จเลยนะ พี่ชนะอีกแล้ว ใครจะมาสู้อีกไหม กลับมาอีก กลับมาอีกทีนึงเหรอ เล่นอีกไหม เอามา อะไรดีลองเล่นอิดมั่งอะ บอกเป็นเหยือกอืมลองดู คนนั้นบอกเป็นลูกเต่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ ว่าลูกแสดงว่าลูกลูกเต่าจริงนะ <laughs> เฮ้ย ลูกเต๋าจริงว่ะ น้องคนนี้เขาน่าจะเลือกตรงๆทั้งสองอันนะ จริงเขาเลือกตรงๆคนเนี้ยเขาไม่หลอก แต่เขาเดาเราถูก อิดง่ายอ่ะ อิดง่ายอ่ะ เดี๋ยวดูดิน้องเขาจะเลือกตรงๆอีกไหมลองดู ที่ต้องหลอกอันอื่นละ เฮ้ยใครเนี่ย <laughs> อ้าวค้างแล้วมั้ง ออกดีกว่าค้าง แข่งกับคนนี้ อีกสักที อืมมาสิ คนนี้เหรอคนนี้ต้องเจอสเต็ปแปรงสีฟันไปเลย อันแรกคือเลือกของก่อนนะอันอีกรอบคือหลอก พิมพ์เขียนหลอกบนหัว ปึ๊บ เขาบอกเขาเป็นหนังสือแต่ทำไมหนังสือเขาเล็กจัง ทำไมหนังสือเขาเล็กจัง เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย ไอ้นี้เปล่าลูกเต๋าวะลอง ลูกเต๋าแล้วทำไมเป็นหนังสือสีแดงวะเนี่ย <laughs> อะไรของเขาเนี่ย ลูกเต๋าแหละ เขาทำอะไรไม่ได้เลย พี่ชนะแน่ เต๋า เต๋า น่าเรียบร้อยพี่ชนะ ไปซื้อของเพิ่มก่อนหนึ่งพันละ มีตังค์ละมีตังค์ละเย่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  ไปซื้อของมาหลอกเพิ่มครับ โหดูอีกตั้งเจ็ดชั่วโมงกว่าจะเปลี่ยน ปืนฉีดน้ำรถของเล่น ไมโครโฟน กระป๋องสเปรย์ ไมโครโฟนโหยเอาป๋องสเปรย์กัน อาจจะคล้ายกับ ขวดโหลอยู่ ซื้อแล้ว ได้สปินเพิ่มเฮ้ยกดผิด หมุนเลย โอ้ได้ตังค์เพิ่มแต่ ยังมีเงินน้อยอยู่ไม่น่าหมุนเลย ฟังเสียงกระป๋องได้ไหมเนี่ย คืออะไรอะ คืออะไรอะ ขอโทษคืออะไรอะไม่น่าไปติ๊กเลย ติ๊กทำไมวะนะ งง ติ๊กแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรครับงง นั่งนั่งนั่ง ใครอยากมาสู้ไหมโอ้โหคนนี้ไฟเก้า เก่งแน่ๆเลยคนเนี้ย งั้นต้องเจอสเต็ป แปรงสีฟันเรา เราต้องลบไฟเก้าเขาได้ให้ได้ครับ เจอสเต็ปแปรงสีฟันเราก่อน แปรงสีฟันกับอะไรวะปากกา ขวดน้ำเว้ยเขาหลอกว่าขวดน้ำว่ะ เฮ้ย ไมโครโฟนแน่ๆ ไมโครโฟนแน่ๆเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้เสียงสะท้อน นี่เจอ ไมโครโฟนชัวร์เสียงสะท้อนขนาดนี้ เรียบร้อยเขาแพ้โอ้ยไฟเก้าแพ้ไปเลย อ่าเจอสเต็ปแปรงสีฟันเราเข้าไป อ่าในรูปมันเป็นนาฬิกา <laughs> ขำ เสียใจด้วยนะ ออกไปเลย <laughs> ถึงก็ออกไปเลย <laughs> ขอโทษนะ เออน้องๆมันก็สนุกดีนะคลายเครียดนะ โอเคครับอ่ะเกมก็ไม่ยากเลยครับก็คือ มานั่งเล่นกับเพื่อนก็ได้นะหรือก็เนี่ยครับเล่นในเกม คือ เอ่อเลือกของเนาะที่เราจะเอาไว้เป็นเฉลยแล้วก็เลือกของเลือกของอีกรอบนึงเพื่อเอาไว้เป็นคำใบ้บนหัวนะเพื่อหลอกเขาเราควรเลือกของที่มันใกล้เคียงกันคล้ายๆกัน เวลาเราทำโดนทำให้ทำเสียงอะไรมันจะคล้ายกับสิ่งที่เราใบ้เขาเขาจะลังเล เนาะที่พี่เลือกแปรงสีฟันกับปากกาเนี่ยเพราะว่า อันดับหนึ่งแปรงสีฟันก็หลอกแล้วนะ เพราะในเกมมันเป็นรูปนาฬิกา รูปนาฬิกาเฉยเลย แต่จริงๆมันแปลมันอ่านว่า toothbrush ใช่ไหมแปลว่าแปรง สองแปรงเนี่ยเป็นด้ามๆเนี่ยเวลาโยนเวลาอะไรมันก็ก็แก้คล้ายๆรูปร่างคล้ายปากกาอยู่ เออมันมันมันคล้ายกัน อ่ะโอเคครับน้องๆไงเดี๋ยวฝากกดติดตามช่อง Euro Channel ห้าห้า ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมหน้าพี่จะเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องบ๊ายบายครับ